การขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหาดยาย อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้าน หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหาดยาย อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร เป็นพื้นที่ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา โดยมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองร้อย ไร่ ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่สูง ส่วนมากจะเป็นภูเขาและพื้นที่ของป่าไม้ โดยมีสภาพอากาศร้อนชื้นตลอดทั้งปี โดยมีประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่สิบหก คน แยกเป็นชาย ห้าร้อยหกสิบหก คน หญิง สี่ร้อยแปดสิบ คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน อาชีพส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพเกษตรกรรม จำนวน แปดร้อยห้าสิบ คน และอาชีพค้าขายจำนวน ยี่สิบ คน มีกลุ่มกิจกรรมหรือกลุ่มอาชีพจำนวน ห้า กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มสตรีบ้านห้วยทรายขาว กลุ่มผลิตและแปรรูปทุเรียน กลุ่มน้ำดื่มบ้านห้วยทรายขาว กลุ่มกองทุนหมู่บ้าน กลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนบ้านห้วยทรายขาว นอกจากนี้มีกองทุนในหมู่บ้าน สอง กองทุน ได้แก่ กองทุนน้ำดื่มบ้านห้วยทรายขาว และกองทุนออมทรัพย์บ้านห้วยทรายขาว สำหรับการเดินทางเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านห่างจากที่ว่าการอำเภอหลังสวนไปทางทิศตะวันตก ระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตร สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ไฟฟ้ายังมีไฟฟ้าใช้ไม่ครบทุกครัวเรือน บางครัวเรือนยังไม่มีหม้อไฟฟ้าใช้เป็นเฉพาะครัวเรือน ประปา มีประปาหมู่บ้านเพื่อใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค แต่ยังมีไม่ครบทุกบ้าน โทรศัพท์ พื้นที่ส่วนใหญ่ของหมู่บ้านยังไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสาร สำหรับแหล่งน้ำในหมู่บ้าน มีแหล่งน้ำธรรมชาติได้แก่คลองปังหวาน และลำธารระหว่างหุบเขา มีบ่อน้ำของเกษตรกร ซึ่งขุดเพื่อใช้ในการเกษตร ข้อมูลด้านการเกษตรของหมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือนเกษตรกร สามร้อยห้าสิบ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดศูนย์แปด ของครัวเรือนทั้งหมด มีที่ดินเพื่อการเกษตร เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ ซึ่งเป็นไม้ผลและไม้ยืนต้น โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ทุเรียน สอง ยางพารา สาม มังคุด และ สี่ ปาล์มน้ำมัน ตลาดสินค้าเกษตรจะอยู่ที่อำเภอเมืองหลังสวน หรือมีพ่อค้ามารับซื้อในพื้นที่ การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมด้านการเกษตรของหมู่บ้าน มีการจัดเวทีชุมชนเพื่อทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรของหมู่บ้าน ในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ทำการศูนย์หมู่บ้าน หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหาดยาย อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โดยมีคณะกรรมการขับเคลื่อนงานระดับอำเภอ ร่วมติดตามการดำเนินงาน การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมด้านการเกษตรของหมู่บ้าน แบ่งเป็นปัจจัยภายใน โดยมีจุดอ่อนได้แก่ เกษตรกรที่ไม่ได้รวมกลุ่ม จำหน่ายผลผลิตได้ราคาต่ำ ไม่สามารถกำหนดราคาผลผลิตได้ เส้นทางการขนส่งชำรุดทำให้ผลผลิตเสียหายระหว่างการขนส่ง พื้นที่ห่างไกลจากตลาดหรือโรงรวบรวมผลผลิต และต้นทุนการผลิตที่สูง จุดแข็ง ราคาผลผลิตสูงเนื่องจากมีระยะการสุกแก่ที่ช้ากว่าพื้นที่อื่น มีการรวมกลุ่มของเกษตรกรผู้ผลิตทุเรียนคุณภาพ มีการผลิตทุเรียนภายใต้มาตรฐาน จี เอ พี ผลผลิตส่วนใหญ่มีคุณภาพดี มีพื้นที่และปริมาณผลผลิตในปริมาณที่มาก การวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก ทางด้านโอกาส มีหน่วยงานของภาครัฐคอยให้การสนับสนุน และมีผู้ประกอบการต้องการผลผลิตทุเรียนของเกษตรกรในจำนวนมาก แต่มีอุปสรรคได้แก่ สภาพแวดล้อมที่มีความแปรปรวนในการผลิตทุเรียน พื้นที่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานทำให้เกษตรกรไม่มีเอกสารสิทธิ์ ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง และปัจจัยการผลิตที่มีราคาสูงทำให้ต้นทุนการผลิตนั้นสูงขึ้น จากการวิเคราะห์ปัญหาทางด้านการเกษตรของหมู่บ้าน พบว่าปัญหาที่มีความสำคัญที่สุดก็คือ หนึ่ง การขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง สอง ปัญหาด้านเส้นทางคมนาคมขนส่ง ที่ไม่สามารถซ่อมแซมได้เนื่องจากอยู่ในเขตอุทยาน สาม ปัจจัยการผลิตที่มีมูลค่าสูง ทำให้ต้นทุนการผลิตนั้นมีราคาที่สูงขึ้น สี่ แรงงานที่หายากและราคาค่อนข้างสูง ห้า ศัตรูพืชที่มีการระบาดทำให้ต้นพืชได้รับความเสียหาย ซึ่งจากการวิเคราะห์ข้อมูลของหมู่บ้านทำให้เกิดโปรเจกต์ไอเดียทางด้านการเกษตรที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง การจัดการระบบน้ำทางการเกษตร โดยการสร้างแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรหมู่บ้าน เช่น ฝายชะลอน้ำ ประปาเพื่อการเกษตร หรือขุดขยายบ่อในพื้นที่ของเกษตรกร สอง อบรมถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตและขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อราสาเหตุโรคพืช โดยอบรมถ่ายทอดความรู้ และจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตและขยายเชื้อให้กับเกษตรกร สาม อบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตทุเรียนคุณภาพ โดยถ่ายทอดความรู้ทางด้านการผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพ และร่วมจัดเก็บข้อมูล การนำความรู้ไปใช้ในพื้นที่ สี่ สร้างอาคารรวบรวมและคัดแยกผลผลิต โดยสร้างอาคารรวบรวมหนึ่งหลัง ขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ เมตร เพื่อเป็นจุดรวบรวมผลผลิตของเกษตรกร และ ห้า โครงการจัดหาปัจจัยการผลิตทางการเกษตร โดยจัดซื้อปัจจัยการผลิตทางการเกษตร และจำหน่ายให้กับสมาชิกในราคาต้นทุน เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร